มาดูกันที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะได้จัดการแข่งขันกีฬาสนุกสนานมหกรรมกีฬาสามัคคีเพื่อเป็นการส่งเสริมให้บุคลากรได้ออกกำลังกายและการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ ที่โรงพยาบาลราชบุรีนายแพทย์สมชัยเทพเจริญนิรันดร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสนุกสนานมหกรรมกีฬาสามัคคีโรงพยาบาลราชบุรีโดยมีนายวันชัยธีระสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนางสมนันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลแขกผู้มีเกียรติบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันนายสมชัยโชคพัฒนาพงศ์ประธานคณะกรรมการออกกำลังกายและนันทนาการโรงพยาบาลราชบุรีได้กล่าวรายงานถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าตามที่โรงพยาบาลได้จัดให้มีงานมหกรรมกีฬาสามัคคีซึ่งถือเป็นประเพณีของโรงพยาบาลมาตลอดนับสิบปีสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ได้จัดให้มีการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเป็นต้นมาโดยมีคณะกรรมการกีฬาทุกชมรมเป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาสากลรวม สิบเอ็ด ประเภทได้แก่ฟุตบอลวอลเลย์บอลเปตองตะกร้อปิงปองแบดมินตันเทนนิสป่าเป้าว่ายน้ำกรีฑาและสนุกเกอร์โดยแบ่งบุคลากรของโรงพยาบาลทั้งหมดออกเป็นสี่สีคือสีม่วงสีฟ้าสีเขียวและสีส้มในการแข่งขันกีฬาสากลทั้งหมดที่ผ่านมาได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากบุคลากรทุกระดับของโรงพยาบาลทั้งในด้านการส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันและร่วมเป็นกองเชียร์ตลอดการแข่งขันซึ่งใช้เวลาการแข่งขันในช่วงเย็นหลังเวลาเลิกงานทุกวันสำหรับในปีนี้นะคะผลการแข่งขันปรากฏว่าสีฟ้าค่ะได้รับตำแหน่งเจ้าเหรียญทองจำนวน ยี่สิบสี่ เหรียญภายหลังพิธีปิดผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชบุรีได้เยี่ยมชมกองเชียร์พร้อมมอบของขวัญให้กับทุกสีต่อจากนั้นได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬารอบพิเศษซึ่งสร้างสีสันทำให้บรรยากาศกีฬาของโรงพยาบาลเป็นไปด้วยความสนุกสนานค่ะ
นะคะถ่ายภาพเสร็จแล้วเดี๋ยว
เริ่มกับการตั้งและจำนวนสมาชิกที่เข้าร่วมเชียร์สิบคะแนน
นะก็ขอคุณเป็นทาง
ใจใส่ใจและภูมิใจค่ะ